ส้มโอขาวแตงกวาหวานๆนะคะ วันนี้ตัดใหม่เลย ชุดนี้แก่จัดนะคะ แล้วก็เป็นส้มนะคะ เป็นส้มหวานมาก แม่ลองเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ลูกไซส์ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูเนื้อกัน เดี๋ยวให้ยายไปฝานกลางเลยว่าเนื้อจะฉ่ำขนาดไหนนะคะ วันนี้เรามีให้ลูกค้าเลือกแบบ 2 ไซส์เลย เป็นไซส์ 8 ลูกต่อกล่อง แล้วก็ไซส์ 6 ลูกต่อกล่องนะคะ วันนี้จัดส่งฟรีด้วยเพื่อนๆ กล่องหนึ่ง300 บาท บ้านสวนสุวิมลจัดให้นะคะ ใครที่ต้องการส้มโอ วันนี้มีให้เพื่อนๆเลือก 2 สายพันธุ์ ตรงนี้เป็นพันธุ์ทองดีนะคะ เป็นพันธุ์ทองดี ทองดีเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อสีชมพูแบบนี้ ส่วนขาวแตงกวาก็จะเป็นเนื้อสีเหลืองนะคะ จะเป็นเนื้อสีเหลือง ราคาเดียวกัน เพื่อนๆที่ชอบสายพันธุ์ไหนก็บอกเรามาได้ หรือจะให้เราคละสายพันธุ์ไปให้ก็ได้ หรือจะให้คละสายพันธุ์ให้ก็ได้นะคะ เราส่งให้ฟรีเลยค่ะ เสียหายเรามีเคลมให้ด้วย วันนี้นะคะมีให้เลือก 2 สายพันธุ์ ใครชอบสีชมพู สีชมพูเนี่ยก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว แล้วก็จะมีความฉ่ำเนาะ ส่วนสีขาวเนี่ยก็จะเป็นหวานแล้วก็กรอบแกะง่ายนะคะ ไม่ติดมือ ท่านใดชอบสายพันธุ์ไหนก็ทักกันเข้ามาเบอร์โทรศัพท์ 0964253136 นะคะ สวนของเราอยู่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นแหล่งผลิตส้มโอ แหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีศูนย์จำหน่ายส้มโอส่งออกเยอะมากที่อำเภอของเราที่จังหวัดของเรานะคะ ส่วนลูกเมื่อกี้นะคะ ที่แม่ค้าให้ยายผ่าให้ดูนะ เพื่อนๆดูสิ ลูกเล็กนิดเดียวนะคะ น้ำหนักประมาณแค่ครึ่งกิโลเอง เพื่อนๆลองดูเนื้อนะ ลองดูเนื้อลองดูความฉ่ำนี่แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นขาวแตงกวาเนาะท่านใดที่สนใจเนื้อแบบไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ เสียหายเราจะส่งเคลมให้ฟรีเลยเผื่อท่านใดชอบอยากจะได้ไปไหว้อยากจะได้ไปเป็นของฝากนะ ของดีจังหวัดพิจิตรของเราเพื่อนๆทักกันเข้ามาได้เลย บ้านสวนสุวิมลยินดีให้บริการ แล้วที่สำคัญเรามีจัดส่งปลายทางให้ด้วยท่านใดไม่สะดวกโอนเงินนะคะ รับปลายทางได้เลยนะคะ